ไปเที่ยวงานวัดกันค่ะ
ป้าป๋าคีบให้เตอร์เอาไหน เดี๋ยวไม่ใช่นี่เขามีที่คีบอยู่เตอร์เอาไหนลูก เอาไหนชี้ เหมือนกันครับ เฮ้ยเจออะไรอ่ะ แพะหรือแกะวะ มีกระต่ายด้วย ไปไหน แซลมอน ว้าว ป้าป๋าคีบให้เตอร์เอาไหน เดี๋ยว ไม่ใช่นี่เขามีที่คีบอยู่เตอร์เอาไหนลูก เอาไหนชี้สตรอเบอรี่ใช่ไหมสตรอเบอรี่นะ โอเค เอาไหนอีก หนูบอกว่าให้คีบชี้เดี๋ยวแม่หยิบให้ ไปเอานู่นเลย พี่ใบได้อะไร อ่ะ แบ็คอันนี้ของบัตเตอร์ บัตเตอร์เลือกให้บัตเตอร์ด้วยให้บัตเตอร์เลือกเอง พอแล้วนวด พอแล้วกินหวานเยอะ กลมๆเอาไหน no เขามีที่คีบให้เนี่ย พูดหลายรอบ
แวะสีไหนอีก
เอาสตรอเบอรี่ไหมลูก อ๋อฮาวายนะบูฮาวายอ่ะโอเค อันละเท่าไหร่
งั้นเอานี้ดีกว่า
เอาไปเลย อะไรพ่อจะกินเองส้ม แบบลูกๆราคาเท่าไหร่อะคะ อ๋อ10 บาทเหมือนกัน นู่นพี่เขาใส่แก้วมาให้ เดี๋ยวก็ล่วง พี่ไบร์ทเอาอาหารแมวมาใส่ในนี้มา ใส่ในนี้ลูกใส่ในถุงเนี่ย ไหนบัตเตอร์โชว์แก้วเยลลี่หน่อย นะของเล่นพี่ไบร์ทหันหน้ามาหน่อย โชว์ดิ ต่อไปจะไม่พามาแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปจะไม่พามาอีกต่อไป ไหนชี้เลย
ขออนุญาตนะครับ
บัตเตอร์เอาไหน
แจ้งร้านค้านะครับที่ขายของอยู่ในงานนะครับ
เอานี้นะ
รถร้านค้านะครับ
ไหนอีก
ร้านไหนนะครับที่จอดอยู่ริมถนนตอนนี้
ไปเอาไหนลูก
ให้ไปขยับรถเลยนะครับ
ชี้
ให้ไปขยับรถเลยนะครับรถร้านค้าร้านไหนนะครับที่จอดอยู่ริมถนนตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่แจ้งมานะครับ เจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าจอดตั้งแต่เย็นแล้วนะครับ
เตอร์ไหนครับ อันนี้ใช่ไหม อันนี้เหรอ
เป็นรถร้านค้านะครับรถร้านค้า
นี่เหรอ ไหนเอาอะไรอีกไปดูตรงนู้นไหม ตรงนี้ก็มี
ท่านเจ้าของรถนะครับ
ลูกกระตาเนี่ยมันเอาลูกกระตาให้
โอ้ย อะไรเนี่ย
จระเข้เหรอ สองอัน เอาซอมบี้ให้
ไหนบอกอย่างเล่น <laughs> เอาหมด
อย่างละสอง พอแล้วเนาะ เอาแค่นี้ มาป่าจ่ายตังค์ อะไรไหมคะ เออยิ้มได้แล้วบัตเตอร์อย่าไปน้ำ เบรกหัวทิ่มเลย เออ เอา ยำลูกชิ้น ไม่ละ20คนเยอะมาก
มอเตอร์ไซค์จอดนะครับ ให้ขยับรถนะครับให้ขยับรถออกก่อนนะครับไปหาที่จอดเป็นจุดอื่นนะครับ ท่านเจ้าของรถนะครับที่จอดอยู่ที่บริเวณหน้างานนะครับ
พ่อตาแดง กลัวพ่อใช่ไหม
นะฮะ
ป่าตาแดง
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมได้ยินกระแสเสียงนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญกันครับมากันแล้วก็ขอเรียนเชิญกันเลยนะครับขอบคุณครับ
ตาแดงเป็นเหตุ
และตอนนี้ห้องจำหน่ายขายบัตรเปิดแล้วนะครับ
โอ้มันด้วยโอ้มันด้วย
ท่านใดที่จะชมมนต์แคนแก่นคูนนะครับบัตร100 บาทบัตร100 บาทครับคืนนี้กับมนต์แคนแก่นคูนไปได้เลย
อะไรนะ คะ นี่ไงล้างสีในนี้ลูก ตัวฉัน
แม่มันก็กลายเป็นสีอ่อนๆแล้ว
เออลูกผสมสีเลยลูก
แม่หมาดู
ลงสีแดงเยอะๆเลย
หนูเอาสีแดงแล้วก็เอาสีน้ำเงินมาผสมแล้วหมุนๆแล้วก็
โอ้กลายเป็นสีฟ้าเลยใช่ไหมสีฟ้ากับน้ำเงินบัตเตอร์สไปเดอร์แมน นี่บัตเตอร์สีแดงสไปเดอร์แมนสีแดง จ้าของกินที่ได้มา ครับจ้าของ ครับ กลับบ้านแล้วโอ้ แขน เจ็บอ่ะ รัดแขนแม่ ไม่เป็นไรมามีถือได้ ไปไหนแล้วล่ะ ขึ้นมอไซค์ จะกลับกันแล้วครับ บัตเตอร์ไปยืนกับไบร์ทไปลูกปะ อยู่นี่แหละเดี๋ยวรอพ่อของเก็บก่อน ไบร์ทเดี๋ยวรอพ่อก่อนลูกไบร์ทเถอะขึ้นมาก่อนลูก เดี๋ยวรอป้าป่าถอยก่อน ไป กลับบ้านกันครับ